มาถึงขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการสมัคร Snapbox นะครับ ก็คือสื่อโซเชียลนะครับ เพื่อที่จะรับรายได้ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ อันดับแรกก็คือให้ไปที่ Play Store ไปดาวน์โหลดแอป Snapbox ครับ S N A P B O X แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ Snapbox นี่คือหน้าตาของแอป Snapbox กดติดตั้งเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเนี่ยเนี่ยเราก็จะได้แอปนี้นะครับ เราก็จะได้แอป Snapbox เอามาไว้ใกล้ๆกัน หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับนะเขาก็จะถามนะครับอนุญาตให้ Snapbox เข้าถึงรูปภาพไหม กดอนุญาตนะครับ อนุญาตนะ ให้ Snapbox จัดการโทรไหมนะครับ กดอนุญาต หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินมาเจอกับหน้าแรกก็คือให้เราล็อกอินด้วยอีเมล กดเข้าไปเลยครับ แล้วไปทำการสมัครนะครับ ช่องที่หนึ่งให้ใส่อีเมลครับ อีเมลต้องเป็นอีเมลตัวเดียวกับที่เราสมัครนะครับ digitpush นะนะครับ ใส่เมลเสร็จช่องต่อมานะครับ ให้เราตั้งชื่อ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง Snapbox ด้วยกันนะครับ Snapbox เก้าสิบเก้า แล้วก็มาถึงช่องนี้นะครับ ให้เราตั้ง password สร้าง password ขึ้นมาขั้นต่ำหกตัวนะครับ อย่างผมก็จะตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเกิดมันขึ้นแดงๆครับ ก็เอามือมาแตะแถวๆนี้นะครับ ให้ตัวแดงๆมันหายไป หลังจากนั้นกด next นะครับ กด next เสร็จ เขาจะให้เราไปเอาเลขหกหลักนะที่เขาส่งไปที่อีเมล เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เมื่อกลับมาที่อีเมลนะครับนะยุบหน้าจอลงแล้วก็กดลูกศรย้อนกลับตรงนี้ เห็นไหมครับ Snapbox ที่เขาส่งมาเราเข้าไปเอารหัสครับหกตัวเอามายืนยันนะครับ ก็มาใส่ตรงช่องนี้ หลังจากนั้นกด next เข้าไปครับ ทาง Snapbox เขาก็จะสอบถามเรานะครับ ว่าเราเนี่ยสไตล์ของเราเป็นคนชอบอะไรนะครับ ถ้าเราชอบอาหารก็ติ๊กอาหาร ชอบท่องเที่ยวนะครับ กดขั้นต่ำหนึ่งรูปนะครับนะหลังจากนั้นก็กดลูกศรข้างล่างครับเพื่อเข้าไปในแอป แล้วเขาก็จะถามนะครับ อนุญาตไหมนะให้เราติ๊กคำว่าขณะใช้แอป โอเคนะครับ เรามาดูโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราจะแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ก็เอารูปมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะก็เลือกรูปในอัลบั้มก็เลือกรูปภาพนะครับนะเลือกรูปภาพก็มา ถ้าเกิดมันขึ้นว่าให้บันทึกรหัสผ่านไหมให้กดให้ทำการบันทึกนะครับ เพื่อสะดวกในการเข้าครั้งต่อไป เมื่อเราใส่ภาพแล้วให้กดเซฟตรงนี้ แล้วก็กด yes นะครับอ่าแล้วก็กดลูกศรย้อนกลับ รีเซ็ตหน้าจอครับอ่าเราก็จะได้นะครับ การสมัคร Snapbox ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผูกบัญชีระหว่าง Snapbox นะครับ ให้เชื่อมต่อไปยัง digitpush นะครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปเลยครับ